ชุดโนรานาฏยัม การแสดงชุดโนรานาฏยัม เป็นผลงานการแสดงสร้างสรรค์ของนักศึกษาชั้นปริญญาตรีปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา คณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ การแสดงชุดโนรานาฏยัม ได้รับแรงบันดาลใจจากลักษณะโครงสร้างท่ารำของนาฏศิลป์อินเดียและโนรา ที่มีความคล้ายคลึงกัน การแสดงโนรานาฏยัม เป็นการแสดงที่สื่อถึงคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ที่มีอิทธิพลต่อการแสดงของโนรา การสรรเสริญเทพเจ้า การเปรียบเทียบลักษณะท่ารำ และการผสมผสานท่ารำระหว่างนาฏยัมและโนรา คำว่าโนรานาฏยัม มาจากคำว่า โนราและนาฏยัม โนราหมายถึง การแสดงประเภทหนึ่งของภาคใต้ในประเทศไทย ที่ได้รับการยกย่องจากองค์การสหประชาชาติหรือ UNESCO ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ และนาฏยัมมาจากคำว่านาฏยะ หมายถึง การฟ้อนรำที่ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายในนาฏศิลป์ต่างๆของเอเชียใต้อย่างงดงาม โนรานาฏยัม เป็นการแสดงที่นำเสนอถึงอิทธิพลของคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ที่มีต่อการแสดงโนรา มีจุดประสงค์ และได้รับอิทธิพลในเรื่องของการใช้นาฏศิลป์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อความบันเทิง และยกระดับจิตใจของมนุษย์ให้สูงขึ้น จนถึงภาวะของการหลุดพ้น รวมถึงได้รับอิทธิพลโครงสร้างท่ารำของนาฏยัมและโนรา ได้แบ่งออกเป็นสามรูปแบบ หนึ่ง ท่ารำแม่ท่า ได้รับแรงบันดาลใจมาจากท่ากรณะตามคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับท่าทางในการแสดงโนรา เช่น ท่าเทพนม และท่าลีนำ ท่าขี้หนอนยืน และท่าวรชิตะเลชิตัม ท่านาเร็ว และท่าอัฐมาตัลลิ ท่าเขาควาย และท่านิกุตกรรม สอง นาฏยศัพท์ที่มีลักษณะการใช้ร่างกายที่คล้ายคลึงกัน ได้แก่ ท่าทางการใช้เท้า เช่น ท่ายกเท้า ท่าเบี่ยงเท้า ท่าใช้สีหน้า เช่น สลึงคาร สีหน้ามีความสุข กรุณา สีหน้าลึกซึ้ง สาม ภาษาท่าจากนาฏศิลป์ภารตนาฏยัม กุจิปุถิ และกถกลิ ที่มีลักษณะคล้ายกับท่าทางในการแสดงโนรา ประกอบไปด้วย ท่าทางที่สื่อถึงเทพเจ้า และพระพุทธรูป เช่น ท่าพระอิศวร ท่าพระพรหม ท่าเทวสตรี ท่าประทานพร ท่าทางที่สื่อถึงการยกขึ้นของจิตใจมนุษย์ เช่น ท่าที่สื่อถึงการหลุดพ้น ท่าที่สื่อถึงการปิติยินดี ท่าทางที่สื่อถึงกิริยาต่างๆ เช่น ท่ารินน้ำ ท่าเบิกบาน ท่าที่สื่อถึงสัตว์และธรรมชาติ เช่น ท่าเสือ ท่าช้าง ท่าผึ้ง ท่าดอกบัว ท่าภูเขา ท่าเล่นดนตรี เช่น ท่าเป่าปี่ ท่าเป่าเวณุ ท่าตีทับโทน ท่าตีมฤทังคำ ท่าสีซอ ท่าเล่นวีณา ท่ารำที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ จากการผสมผสานลักษณะท่ารำของนาฏยัมและโนรา ได้แก่ ท่าร่วมมือเท้าจังหวะหก หมายถึงความสนุกสนาน ท่าการใช้มือ มยุราผสมจีบคว่ำ หมายถึงความงดงามของดอกไม้ ท่านกกางปีก ซอยเท้าจังหวะสาม หมายถึงความอ่อนหวาน ท่าจับระบำ โดยใช้มือจีบและมืออาลปัตรมา หมายถึงความเบิกบาน ท่าการตื่นรู้ ม้วนมือและดีดนิ้ว หมายถึงการตื่นรู้ ซึ่งการออกแบบเครื่องแต่งกายนั้น แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ โนราและนาฏยัม มีหกรูปแบบ การแต่งหน้ามีสองรูปแบบดังนี้ การแต่งกายโนราประกอบด้วย ตัวนายโรงโนรา แต่งกายตามภาพถ่ายโนราในสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งมีการสวมเสิร์ช สวมอินทนู และลูกปัดอย่างพองาม ตัวรองโนรา ตัวรองโนราชาย อ้างอิงจากภาพถ่ายโนราในสมัยรัชกาลที่หก และประติมากรรมเทวรูปนูนต่ำในสมัยศรีวิชัย ตัวรองโนราหญิง อ้างอิงจากเครื่องแต่งกายของผู้ชาย จากภาพถ่ายในสมัยรัชกาลที่หก และประติมากรรมเทวรูปนูนต่ำในสมัยศรีวิชัย และการแต่งหน้าโนรา แต่งหน้าสวยงามแบบละครไทย ต่อมาการแต่งกายตัวนาฏยัมจะประกอบด้วย ลักษณะการแต่งกายนายักษ์ หรือตัวพระเอกของคัมภีร์นาฏยศาสตร์ โดยแต่งกายอ้างอิงจากประติมากรรมเทพเจ้าบุรุษในสมัยโจฬะ โดยเลียนแบบจากเทพเจ้าตันทุ ผู้เป็นผู้ฝึกหัดการร่ายรำให้แก่พระพรตมุนี ตัวรองนาฏยัม ตัวรองนาฏยัมชาย อ้างอิงจากเครื่องแต่งกายเทพเจ้าชั้นรอง จากประติมากรรมสมัยโจฬะ และเครื่องแต่งกายตัวระบำชายของการแสดงภารตนาฏยัม ซึ่งการแต่งหน้าและการเขียนสีของตัวนาฏยัมชาย จะมีการแต้มสีขาวเป็นขีดสามขีด บริเวณ สิบเอ็ด จุดของร่างกาย เพื่อเป็นการสรรเสริญพระศิวะและพระนางอัมพิกา ตัวรองนาฏยัมอินเดียหญิง อ้างอิงจากประติมากรรมเทวสตรี ท่ากรณะจากวัดจิทัมพัม นาตราชา และเครื่องแต่งกายตัวระบำหญิงของการแสดงภารตนาฏยัม การแต่งหน้าและการเขียนสีของตัวนาฏยัมหญิง จะมีการแต้มสีแดงบริเวณปลายนิ้วและขอบเท้า เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความงดงามของนิ้วมือและเท้า รวมถึงมีการกรีดตาเป็นรูปหางปลา ตามค่านิยมความงามว่า มีนาคสีหมายถึง ดวงตางดงามดั่งรูปของปลา และมีการแต้มไฝหนึ่งจุด เพื่อป้องกันดวงตาอัปมงคล รูปแบบการแสดงแบ่งออกเป็นสามช่วงได้แก่ ช่วงที่หนึ่ง นาฏยะทวยเทพ ช่วงที่สอง นาฏยะอุปลักษณ์ ช่วงที่สาม นาฏยะนิพพาน เพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเป็นทำนองที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ ทำนองดนตรีอินเดียใช้การร้องจะตีพร้อมกับขลุ่ยเวณุ ส่วนของโนรา มีการร้องทำนองบทขานเอที่ประพันธ์ขึ้นใหม่ และทำนองเพลงโค มีการนำบททยานฉโรกนมัสกิยา มาถอดเป็นบทประพันธ์ประกอบการร้องโนรา และมีการแบ่งช่วงเพลงสำหรับรับส่งกัน มีการผสมผสานระหว่างดนตรีอินเดียและโนราเข้าด้วยกัน ซึ่งประพันธ์ดนตรีโดย นายปวรินทร์พิเกณฑ์ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านท่ารำโนรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพัฒน์นาเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์พื้นบ้านโนรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจินตนาอนุวัฒน์ ประธานหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ ที่ปรึกษาทางด้านบทประพันธ์และทำนองโนรา นายอรุณมุสิกพันธ์ ศิลปินพื้นบ้าน เจ้าของคณะโนราอรุณน้อย สอเอิบอวบศิลป์ ที่ปรึกษาทางด้านท่ารำและดนตรีอินเดีย อาจารย์เอกลักษณ์หนูเงิน อาจารย์ประจำภาควิชานาฏศิลป์ไทย คณะศิลปนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ศรีราเชนทรกุมาร นักแสดงนาฏศิลป์อินเดียภารตนาฏยัม ศรีฮาซิสฮัสเซน นักแสดงนาฏศิลป์อินเดียภารตนาฏยัม
The creative performance Nora Natayam is a final year project by fourth year undergraduate student from the Dramatic Art Education Program at the Faculty of Art Education, Bandit Phatthanasin Institute for the academic year twenty twenty-four. This performance is inspired by the similarity between the structural dance movement of Indian classical dance and Nora, a traditional Southern Thai dance. Nora Natayam reflects the influences of Natya Shastra, an ancient Indian treatise on performing arts, which has had a significant impact on Nora. The performance paid tribute to the complex dance movement and blend elements from both Natya Shastra and Nora. The term Nora Natayam combines Nora, a Southern Thai traditional performance art recognized by UNESCO in twenty twenty-one as an intangible cultural heritage, and Natayam, derived from Natya, which refer to the elegant body movement in South Asian classical dance.
ขอเชิญรับชมการแสดงเลยค่ะ
Please enjoy the show.
กล่าวถึงฝ่ายโนราศรัทธารำพิธีกรรมบูชาครูผู้สั่งสอนนาฏกรรมจากถวยเทพเหมือนเสกพรวาดกายกรงามโซภาเป็นทารำสมัยก่อนเล่นสามคนนิยมชอบมาประกอบเป็นโนรานาคมคำเครื่องเบญจมาบรรเลงการรายรำข้อนอมนำการรำรายรำถวายครู จักรวาลปันกายามาสารพระทรงญาณทรงวาจีมีภาษา ทรงอาภรณ์เป็นพระจันทร์และดารา ข้อสักกะพระมาเอตเกตโลกานี่แหละเกตโลกานี่แหละเกตโลกาข้อสักกะพระมาเอตเกตโลกา